ตำนานผีไทยๆเรื่องตำนานรักแม่นากพระโขนงติดตามได้เลยจ้า
ณริมคลองพระโขนงอันเงียบสงบ มีคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งอาศัยอยู่ ชายหนุ่มชื่อมาก หญิงสาวชื่อนากทั้งสอง รักกันอย่างสุดซึ้ง และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แต่แล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อมากต้องจากนาคที่กำลังตั้งครรภ์ไปรับใช้บ้านเมืองในสงคราม เขาสัญญากับนาคว่าจะกลับมาหาเธอและลูกโดยเร็วที่สุด เวลาผ่านไปนาคเจ็บท้องคลอดอย่างรุนแรงและเดียวดาย โชคร้ายที่การคลอดครั้งนี้พรากชีวิตของเธอและลูกน้อยไปอย่างน่าเศร้า ด้วยความรักอันแรงกล้าและความผูกพันที่มีต่อมาก วิญญาณของนาคไม่ได้ไปสู่สุคติ เธอยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังเดิม พร้อมกับลูกน้อยในอ้อมแขน เพื่อรอคอยการกลับมาของสามี ในที่สุดสงครามก็สิ้นสุดลงมาก เดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโต ด้วยความคิดถึงภรรยาและลูก โดยไม่ล่วงรู้ถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเลย เมื่อถึงบ้านมากก็ได้พบกับนาคและลูกน้อยที่รอต้อนรับเขาอยู่ ความดีใจทำให้เขาไม่ทันได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆ ทั้งสามได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่นาคกำลังตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน เธอเผลอทำมะนาวตกลงไปใต้ถุน ด้วยความลืมตัว เธอจึงยืดแขนยาวลงไปเก็บมะนาวขึ้นมาอย่างง่ายดาย มากที่เพิ่งกลับมาถึงเห็นภาพนั้นเข้าพอดี เขาตกใจจนตัวแข็งทื่อ ในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริง อันน่าสะพรึงกลัวว่าภรรยาและลูกของเขาไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว ด้วยความกลัวสุดขีดมาก วิ่งหนีออกจากบ้านไป ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและพระที่วัด แต่ไม่มีใครสามารถต้านทานความรักอันแรงกล้าของแม่นาคได้ ในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี วิญญาณของแม่นาคจึงได้รับการปลดปล่อยและไปสู่สุคติ แม้เรื่องราวจะจบลงด้วยความเศร้า แต่ตำนานรักแท้ของแม่นาคพระโขนงก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน